สวัสดีค่ะ แหว๋วณิชาค่ะ วันนี้จะพามาดูคุณมนสาธิตวิธีการเปลี่ยนสายเอ็นเครื่องตัดหญ้าแบบง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการเปลี่ยน ใบตัดหญ้านะครับ ซึ่งทำด้วยเหล็กครับ เป็นหัวตัดหญ้าแบบสายเอ็นนะครับนะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ ถ้าเป็นใบเหล็กในเวลาตัดเนี่ยถ้าเจอในที่แคบเนี่ยเจอไม้เจอคอนกรีตเนี่ยมันจะตัดลำบากนะครับ แล้วก็เด็นเข้าตานะครับ แต่ถ้าเป็นหัวเอ็นแบบนี้ครับ นะครับนี่คือหัวนะครับสายเอ็นเนี่ยจะไม่กระเด็นครับสามารถเข้าตามซอกเล็กตามตามน้อยได้นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่า ทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับ มาดูการถอดก่อนครับเราต้องถอดใบตัดก่อนนะครับ นะครับถอดใบตัดออก นะครับ อันนี้คือเป็นตลับนะครับ หัวตัดสายเอ็นก็ต้องเปิดตลับก่อนครับ ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวที่ใส่สายเอ็นนะครับ นะครับ อันนี้คือสายเอ็นนะครับ ยาวพอสมควรนะครับ ให้วัดมายาวประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งครับ ยาวครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็มาร้อยที่หัวตัดนะครับ มีช่องร้อยนะครับร้อยครับ ให้ตรงร่องก็ม้วนไปตามรอบนะครับ ครับม้วนไปตามรอบนี้เลยฮะ ครับม้วนเหลือไว้หน่อยนะครับเหลือไว้นะประมาณแล้วแต่ความยาวนะครับถ้าต้องการยาวมากก็เหลือมากต้องการสั้นก็เหลือน้อยนะครับ ครับ แล้วมาใส่ในตลับนะครับเอาด้านนี้ลงนะครับที่เป็นรู สังเกตว่าจะมีตัวล็อกสองฝั่งตรงนี้ตัวล็อกครับ อีกฝั่งก็ตรงนี้ครับ ก็ดึงสายหนึ่งสายใดครับมาล็อกไว้ก่อน ดึงมาล็อกไว้นะครับตรงนี้ ล็อกตรงหัวล็อกที่หนึ่ง นะครับ นี่หัวล็อกที่สองนะครับ ครับสองฝั่งครับตรงข้ามพอดี นะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ฝั่งอันนี้หนึ่งด้านด้านหนึ่งนะครับสังเกตว่ายาวไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดกันนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็เอาใส่ในกล่องนะครับกล่องฝา ครับ ให้ตรงร่องจะมีช่องล็อกครับช่องล็อกตรงนี้สองฝั่งพอดีเพื่อให้สายออกมา ฝั่งละเส้นนะครับ เอาละฝั่งละเส้นนะครับ เห็นไหมครับว่าจะยาวไม่เท่ากันก็มันก็ตัดแต่งเอาละครับถ้ายาวไม่เท่ากันก็ ตัดให้เท่ากัน ครับ หรือใกล้เคียงก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้คัตเตอร์ธรรมดาคมๆครับตัดนะครับนี่ จากนั้นครับ หมุนเข้าธรรมดาครับ หมุนเข้านะครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดจะสาธิตการตัดให้ดูนะครับ ว่ามันตัดสะดวกและง่ายยังไงนะครับผม ครับเดี๋ยวตามมานะครับ